ตัวเล็กอะตัวเล็กยืดไหมอุ้ยตัวนี้ขยับดุกดิกเลยอุ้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 ยตัวนี้ดิ้นดิ้น หูหนอนดิ้นนะครับหูหนอนตัวนี้ยืดได้อะเพื่อนๆอุ้ยหนอนตัวนี้ยืดได้
แต่นี้ได้
หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
สวัสดีค่ะวันนี้นางไบร์ทจะมาทำ หนอนดึกดืย
ดุกดิก
ดุกดิกหนอนดุกดิก
อุปกรณ์มีอะไรบ้างคะ
มีปากกาเมจิกมีตะเกียบแล้วก็กระดาษทิชชู่
ขั้นตอนที่หนึ่งเอาปากกาเมจิมาสร้างลวดลาย
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วกี่ตัวได้กี่ตัวเนี่ย เอาแค่นี้ใช่ไหม
สี่ตัว ได้สี่ตัว
โอ้ตรงบิงอีกตัวหนึ่งเป็นห้าตัว
ใช่ห้าตัว
แล้วขั้นต่อไปทำไงคะลูก
เอากระดาษทิชชู่มาใส่ใส่ตรง ไม้ตะเกียบ
แล้วก็
ก็ม้วนม้วน
ม้วนเลย โอเค แล้วก็
แล้วก็ ดึงดึง
ทำย่นย่นก่อน แล้วก็ทำให้มันย่นย่น ทำอย่างนี้ แล้วก็ดึงออก ได้แล้วหนึ่งตัว แล้วก็ทำอย่างนี้ทุกตัวเลย
ใช่ทำอย่างนี้ทุกตัวเลย
มาแม่ช่วยทำ
โอเคตอนนี้เราได้หนอนแล้วนะครับหนึ่งตัวเราไปดูตัวต่อไป
ทากาวไปตรงนี้
ทำไมตกแต่งลูกกระตาตัวหนึ่งก่อนนะ
ก็ติด ก็ย่น ก็เอาออก
หยดน้ำใส่หนอน
โอเค ทำเองได้ไหม หยดทีละนิดทีละนิดนะไล่ไปนะ
เรามาดูปฏิกิริยาของหนอนนะครับเราดูนะครับว่าหนอนจะยืดหรือเปล่า หูหยดน้ำใส่ไปตรงหน้าของหนอนแล้ว อื
ไม่ยืดอ่ะ
มตัวเล็กอะตัวเล็กยืดไหม อุ้ยตัวนี้ขยับดุกดิกเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ดิ้นดิ้น หูหนอนดิ้นนะครับหูหนอนตัวนี้ยืดได้อ่ะเพื่อนๆอุ้ยหนอนตัวนี้ยืดได้ตัวต่อไปตัวต่อไป
แต่นี้ได้
ตัวต่อไปยืดไหม อุ้ยตัวนี้ขยับแบบเบาๆนี่ขยับเบาๆอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืมอุ้ยขยับขยับขยับหางโอ้ขยับหาง
โอ้สีนี้สวย
ตัวต่อไปครับตัวต่อไป ดุกดิกดุกดิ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 กโอ้กิ้งอีกแล้วชอบกิ้งอุ้ยบิดเลยอะบิดบิดตัวหางยาวขึ้นอื
นี่
ดูสิสีเขาออกมาเลยอ่ะเป็นลายสีสวยเลยอ่ะ โอ้ เด็กๆเจ้าหนอนน้อย ดึกดื่ยดึกดื่ยเลยอ่ะ ตัวเขานุ่มนิ่มไหม เวลาหยดน้ำไปตัวเขาจะนุ่มนิ่ม
ตรงนี้สวยสวยสวย
ใช่ตัวแล้วก็สีก็จะออกมาเป็นลายแบบนี้เลย นี่หลังจากที่เราทำการทำกิจกรรมนี้แล้วพ่อแบงก์ก็มีของรางวัลมาให้เป็นนี่
พ่อ
ขนมหนอน <laughs> เหมือนกันเลยอ่ะของที่เราทำกับขนมชิ้นเนี้ย
เนี่ยเป็นสีสีด้วยอ่ะ
ใช่
พ่อดูสิ
ใช
ขอ่
เฮ้ย
ขอ
อ่ะลองแกะดูสิไม่กิฟเหมือนกันไหม
เฮ้ย เด็กๆไม่เอาไม่เอาแล้วกัน
ไม่เอาเหรอไม่กิฟกินเหรอ
อร่อยแม่เคยกินอันนี้ขนมหนอนอันนี้อร่อย
ขนมพ่อขนมหนอนนี้หนูเคยกินแล้ว
หืมหอมมาก หอมมากหอมจริงๆหอมแบบ
นี่ ขนมหนอน ขนมหนอนโหเหมือนกันเลยอ่ะเหมือนกับที่เราทำเลยอ่ะ
เป็นไง เป็นไง หอมน่ากินด้วยนะ
โหมีหลายสีด้วยเหรอไม่กิฟแล้วถ้าเราหยดน้ำไปอ่ะเขาจะกระดึบกระดึบไหม
ไม่กระดึบเนื้อเป็นขนม
เขาจะดุกดิกไหมไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือน อ่าใครอยากกินมั่งใครอยากกินมาชิมให้เพื่อนๆดูหน่อย ไม่มีใครกินไม่กิฟชิมเลย
ได้เลย
อ่า
มันเปรี้ยวหนูไม่ชอบ
เป็นไงไม่กิฟ
อืม ตรงที่เคลือบๆเขาเปรี้ยวนิดนึงนะ
อืมแล้วมีน้ำตาลไหม มีน้ำตาลด้วย
เยอะ เยอะข้างหลังก็มี
อร่อย
อืม อืมเป็นไงไบร์ท
เปรี้ยว
ข้างในมันจะไม่เปรี้ยว
เปรี้ยวๆเหรอ อืมต้องเคี้ยวไปสักแป๊บดึงจะเริ่มหวาน หุยกินได้ปะตัวนี้กินได้ปะ
บิงลองกินหนอนสิ
โอ้บิงกินสิ
อ้าวไม่ใช่เหรอ
อ้าวอันนี้มันกินไม่ได้ไม่กิฟ
มันคือกระดา ษ
นี่เขาจะกินอันนี้
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเป็นไงครับ เป็นไงครับ อร่อย มัน มันดึกดื่ยมันดุกดิกอยู่ในปากไหม
เฮ้ยหน้าตาบิงเริ่มเปลี่ยนไปอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย หนอนเริ่มขยับตัวเหรอจริงปะเฮ้ยมันขยับได้อะน้องบิงกินหนอนสีเหลืองเข้าไป ต่อไปให้น้องไบร์ทไม่กินกินตัวนี้ดีกว่า
ได้เลย
ไม่กินกินเข้าไปอ้ำ
กินไม่ได้มันเป็นกระดาษกระสีน้องๆห้ามกินนะอันนี้กินไม่ได้
อ้าว อ๋อ ใช่ใช่กินไม่ได้กินไม่ได้อันนี้นี่อันนี้เป็นขนมอันนี้กินได้สีเหลือง อ่ะไม่กิน โอ้ยกัดนิ้วอือหือ
อืม นึกว่าหนอน
เดี๋ยวก็ตีเลย
ใครมานอนแล้วแก้ว
ยา
<laughs> หมดยังอ่ะไม่คิดสรุปแล้วชื่อขนมอะไร
ทอยลิ
ทอยลินี่อันนี้คือขนมทอยลิเป็นขนม เอ่อรูปหนอนเคลือบน้ำตาลรสชาติออกเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย
ส่งไป ดูสินอนดึกติ๊กเลย
นี่เหลืออีกที่พ่อแบงค์เทมาน้องบายมั่ง อืม
ก็อร่อยดีนะ ถ้าเกิดง่วงๆอ่ะ ตื่นเลย
ตอนนี้เราก็ เรียนรู้เรื่องหนอนกันไปแล้ว เราก็ได้ชิมขนมหนอนไปแล้ว ต่อไปเราจะเดินท่าหนอนกัน อ่า มีใครทำท่าหนอนได้
หนอนมันเดินได้เหรอ
อ่ะไบร์ทไบร์ททำยังไง หนอนเดินยังไง หนอนเดินอย่างนั้นเหรอ ไม่ค่อยเหมือนน่ะ นี่นี่ดูบิงดูบิง เฮ้ย บิงเดินเหมือน ใช่ หนอนต้องกระดืบแบบนี้ เอ๋โอ โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อน ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องบิงน้องไบร์ทด้วยนะ บ๊ายบาย